คือเอกลักษณ์ของ Altra เนี่ยก็คือหน้าเท้ากว้างเป็นมิตรกับเท้าแล้วก็เป็นธรรมชาติ คือพอหน้าเท้ากว้างเนี่ยนิ้วโป้งกับนิ้วก้อยเนี่ย มันสามารถขยับได้ในรองเท้ามันไม่บีบเข้าหากันเท้าเราก็สบายเหมือนเราใส่รองเท้าแตะ มันไม่มีอะไรมาบีบ คำว่า drop ของรองเท้าก็คือตรงส้นเท้าจนถึงกลางเท้าตรงเนี้ย มันจะไม่มีความสูงต่ำกว่ากัน ก็เลยเป็น zero drop คำว่า zero drop เนี่ยมันจะใกล้เคียงกับ ธรรมชาติของมนุษย์มากที่สุด เปรียบเสมือนกับว่าถ้าเราไม่ใส่รองเท้าวิ่งอะพี่ เท้าเราอะมันคือ zero drop เวลาเหยียบบนพื้นกลางเท้ากับส้นเท้า ใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันเป็นแนวคิดที่ว่า อยากจะเป็นรองเท้าที่เป็นธรรมชาติที่สุด พื้น midsole หนาบางเนี่ยมันให้ประโยชน์ต่างกัน midsole ที่หนาก็จะ support มากกว่า midsole ที่บาง support น้อยกว่า แต่ใจความสำคัญก็คือ midsole ด้านส้นเท้ากับกลางเท้าเท่ากันก็คือ zero drop อยู่ดี รองเท้า Zero Drop เนี่ยมันจะใช้แรงมากกว่ารองเท้าวิ่งทั่วๆไปที่มี drop เนื่องจากว่ารองเท้าที่มันมี drop เนี่ยมันมันเอียงตัวให้แล้ว การที่เราจะออกตัวไปอ่ะมันใช้แรง น้อยลง พอเรามาใส่รองเท้าที่เป็น Zero Drop ปุ๊บเราต้องใช้ต้องใช้กล้ามเนื้อน่องมากขึ้น ฝ่าเท้าเราเนี้ยมีการยืดตัวมากขึ้น แรกๆอาจจะทำให้เจ็บทำให้ตึงหรือทำให้เมื่อยล้ามากกว่า วิธีนะครับวิธีในการปรับตัวหรือคนที่ไม่เคยใช้เลยอ่ะ อาจจะเริ่มต้นที่ว่าซื้อก่อน <laughs> ซื้อรองเท้ามาก่อนแล้วก็สลับกันใส่พี่สมมุติเราเคยวิ่งสิบโลทุกวันใช่ไหมครับด้วยรองเท้าวิ่งธรรมดา เปลี่ยนเป็นว่า ห้าโลแรกเราลองใส่ Zero Drop ก่อน ห้าโลหลังมาใส่รองเท้าวิ่งที่เราใส่ประจำสลับกันไป พอเราชินมากขึ้นกล้ามเนื้อเริ่ม ถูกใช้งานมากขึ้นกล้ามเนื้อแข็งแรงขึ้น สลับมาเป็นแบบสัปดาห์เว้นสัปดาห์เลยก็ได้ หลังจากนั้นปุ๊บเนี่ยกล้ามเนื้อพอมันถูกใช้งานบ่อยๆมันชินแล้วครับเราจะใส่เมื่อไหร่ก็ได้ และอาจจะหลงรักรองเท้า Zero Drop ไปเลยก็ได้ เพราะว่า Zero Drop เนี่ยมันทำให้กล้ามเนื้อเราทำงานเต็มที่เนาะพอทำงานเต็มที่ปุ๊บพอเราไปใส่รองเท้าประเภทอื่น ก็เหมือนกับว่าเราแข็งแรงขึ้น เราก็จะวิ่งได้ดีขึ้น